สวัสดีครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาดึกหน่อยนะครับ เกือบเกือบห้าทุ่ม ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับ คลิปนี้มาเล่าให้ฟังครับ การเพิ่มจำนวนอสม มีสิทธิ์รับเงินค่าป่วยการในปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด ขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขกำลังรองบประมาณที่จะเพิ่มจำนวนอสม แต่ละจังหวัดอยู่นะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับ เราได้ทำคลิปให้กับพี่น้องอสมดูว่าปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด นั้นกระทรวงสาธารณสุข ได้จัดสรรโควต้า ให้แต่ละจังหวัด นะครับมีสิทธิ์รับเงินค่าป่วยการ ซึ่งอสมมีสิทธิ์รับเงินค่าป่วยการและกำลังรับเงินค่าป่วยการอยู่ขณะนี้มีทั้งสิ้น หนึ่งล้าน สามหมื่น เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คนครับ โดยคลิปก่อนหน้านี้เราได้ทำคลิปให้ดูแล้ว แยกเป็นรายจังหวัดให้ดูว่าจังหวัดไหน ได้รับโควต้ามีสิทธิ์รับเงินค่าป่วยการอยู่ในปัจจุบันนี้มีจังหวัดละกี่คนเคยทำให้ดูแล้วนะครับ ก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ โดยกระทรวงสาธารณสุขกำลัง รอดูว่า สภาผู้แทนราษฎรจะอนุมัติให้เพิ่มอสม ไหมจำนวน สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คน คือถ้าสภาผู้แทนราษฎรจัดสรรงบในส่วนนี้ให้ กระทรวงสาธารณสุขก็จะได้เพิ่มอสม แต่ละจังหวัด รวมกันทั้งประเทศ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คนนะครับ ซึ่งถ้าได้รับการจัดสรรงบประมาณคือออกงบประมาณ ออกคือออกกฎหมายงบประมาณรายจ่าย สองห้าหกเจ็ด เสร็จแล้ว และประกาศใช้งบประมาณแล้ว หากได้รับงบประมาณส่วนนี้ กระทรวงสาธารณสุขก็จะแจ้ง โควต้าเพิ่ม อสมให้ได้รับค่าป่วยการไปยังจังหวัดต่างๆ ให้ดำเนินการเบิกค่าป่วยการและจ่ายค่าป่วยการให้กับอสมเหล่านี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะนำข้อมูลมาให้ดูว่า สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คนที่กำลังรองบ จัดสรรงบ จ่ายจ่ายให้กับพี่น้องอสมส่วนนี้นะครับ จังหวัดละกี่คนครับที่กระทรวงสาธารณสุขกำลังรอรอการจัดสรรงบประมาณอยู่ครับ ไปดูครับ มาดูทีละเขตสุขภาพครับ จังหวัดเชียงราย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนครับ เขตสุขภาพที่หนึ่งนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า คน น่าน สี่ร้อยห้าสิบห้า คน พะเยา สี่สิบสาม คน แพร่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน แม่ฮ่องสอน ห้าสิบห้า คน ลำปาง สองร้อยยี่สิบ คน ลำพูน เจ็ดสิบเจ็ด คนนะครับ ต่อไปเขตสุขภาพที่สองครับ จังหวัดตาก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ คนครับ พิษณุโลก หนึ่งพันสองร้อยเก้า คน เพชรบูรณ์ สิบ คน สุโขทัย สิบ คน อุตรดิตถ์ แปดร้อยสามสิบสาม คนนะครับ เขตสุขภาพที่สามครับกำแพงเพชรหกร้อยสามสิบแปดคนครับชัยนาทสี่ร้อยสี่สิบเก้าคนนครสวรรค์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ คนพิจิตรหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคนอุทัยธานีสิบห้าคนนะครับ เขตสุขภาพที่สี่ครับนครนายกหนึ่งร้อยเก้าสิบหกคนนนทบุรียี่สิบคน ปทุมธานีห้าร้อยเก้าสิบสามคน อยุธยาแปดสิบเอ็ดคนลพบุรีเจ็ดร้อยสี่สิบแปดคนสระบุรีสามร้อยสิบหกคนสิงห์บุรีสิบคนอ่างทองสองร้อยสิบสี่คนนะครับ เขตสุขภาพที่ห้าครับกาญจนบุรีสี่ร้อยสองคนนครปฐมเจ็ดร้อยห้าสิบแปดคนประจวบคีรีขันธ์สิบเก้าคนครับเพชรบุรี หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คนราชบุรี หนึ่งพันสามสิบสอง คนสมุทรสงครามสี่สิบห้าคนสมุทรสาครสี่สิบเอ็ดคนสุพรรณบุรี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คนนะครับ เขตสุขภาพที่หกครับจันทบุรีห้าคน ฉะเชิงเทราสี่ร้อยห้าสิบหกคนชลบุรี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ คนตราดยี่สิบสองคนปราจีนบุรีหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนระยองสองร้อยห้าสิบหกคน สมุทรปราการเก้าสิบสี่คนสระแก้วเจ็ดร้อยสิบเอ็ดคนครับ เขตสุขภาพที่เจ็ดครับ กาฬสินธุ์ห้าคนขอนแก่นสองร้อยหกสิบหกคนมหาสารคามสองร้อยไอ้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสองคนร้อยเอ็ด ห้าร้อยสิบเอ็ดคนครับ เขตแปดครับ นครพนมห้าคนบึงกาฬหนึ่งร้อยแปดสิบสองคนสกลนครหนึ่งร้อย บึงกาฬหนึ่งร้อยแปดสิบสองคนจังหวัดเลยเจ็ดสิบหกคนสกลนครแปดร้อยสิบหกคนหนองคายสี่สิบเอ็ดคนหนองบัวลำพูแปดสิบแปดคนอุดรธานีสิบคนนะครับเขตสุขภาพที่แปดนะครับเขตสุขภาพที่เก้าชัยภูมิ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง คนนครราชสีมาสามสิบคนบุรีรัมย์หกร้อยห้าสิบคนสุรินทร์ยี่สิบคนนะครับเขตสุขภาพที่สิบครับมุกดาหารห้าคนยโสธรหนึ่งร้อยสิบเก้าคนศรีสะเกษ หกร้อยแปดสิบเก้าคนอำนาจเจริญเก้าสิบสองคนอุบลราชธานีหกร้อยเจ็ดสิบสองคนครับ ต่อไปเขตสุขภาพที่สิบเอ็ดนะครับจังหวัดกระบี่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดคนชุมพรหนึ่งสามสามหนึ่งคน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด คนครับนครศรีธรรมราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า คนพังงาสิบคนภูเก็ตสองร้อยสี่สิบสามคนระนองสองร้อยแปดคนสุราษฎร์ธานี หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า คนครับ เขตสุขภาพที่สิบสองครับจังหวัดตรังเจ็ดร้อยห้าสิบหกคนนราธิวาสสองร้อยหกคนปัตตานีสามร้อยห้าสิบหกคนพัทลุงห้าร้อยยี่สิบห้าคนยะลาหนึ่งร้อยสามสิบสามคนสงขลาสามร้อยเก้าสิบเก้าคนสตูลหกสิบห้าคนครับรวมทุกจังหวัดสิบสองเขตสุขภาพ จะเพิ่มอสม ในปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ด สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คน ซึ่งต้องรอ พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายสองห้าหกเจ็ดประกาศใช้ก่อนหากได้รับการจัดสรรครบ ตามนี้ก็แต่ละจังหวัดก็จะได้อสมเพิ่ม ตามนี้ครับทั้งหมดคือการนำมาเล่าสู่พี่น้องอสมฟังว่าการเพิ่มจำนวนอสมมีสิทธิ์รับเงินค่าบริการปีงบประมาณสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนั้น ยังรอการเพิ่มอยู่รอการจัดสรรงบประมาณและกระทรวงสาธารณสุข เมื่อได้รับงบประมาณส่วนนี้แล้วก็จะแจ้งเพิ่มจำนวนโควต้าอสมให้ได้รับค่าบริการปีสองห้าหกเจ็ดแก่ทุกจังหวัดต่อไป สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ